หลังจากที่รอกันมา 72 48 24 ในที่สุดก็ได้พูด 3 คำ พร้อมๆกันนะ 1 2 3 Here we go <laughs> แม่งมาตอนตี 4โอ้โห หัวจะปวดเลย ขอบตาดำหมดแล้ว ถือว่าแมนยูนะครับสามารถ ปิดฉากนะฮะมหากาพย์ ผมยกให้เป็นมหากาพย์เลยแล้วกัน เพราะว่ามึงนานมากเลยนะ กว่าจะสามารถปิดได้แมนยูสามารถปิดฉากมหากาพย์การตามหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนใหม่ เข้ามาแทนที่ตำนานดาบิดเดเคยา บรรลุข้อตกลงนะครับ สัญญาทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะ กับทางอินเตอร์มิลาน ค่าตัว แพ็กเกจ 55 ล้านยูโร เดี๋ยวนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของโอนาน่าแล้วก็ ดีลต่อไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ปลอกแขนกัปตันทีมนะ ล่าสุดแฮร์รี่แม็กไกวร์เมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่เลย เจ้าตัวก็ ไม่ได้เป็นกัปตันทีมของแมนยูแล้ว เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 17 เดือน 7 ปี 2566 ขอคนละ 1 ไลค์ 1 การกดติดตาม ขอ 300 ไลค์เด้อพี่น้อง แด่โอนานะ <laughs> นานเหลือเกินกว่าจะปิดดีลได้ รายงานจากนะ มัตเตโอบาซายี่นะ คนที่เป็นผู้สืบข่าวสายตรงของอินเตอร์มิลาน อังเดโอนาน่านะครับ ก่อนที่จะบินมาตรวจร่างกายกับแมนยูเจ้าตัวนั้น จะเข้าไปล่ำลาเพื่อนๆนะ แล้วก็บรรดาทีมงานสตาฟโค้ชที่อินเตอร์มิลาน ก่อนที่จะไปสู่ก้าวต่อไปในอาชีพของตัวเอง ด้วยการเป็นนักเตะของแมนยูฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ แล้วก็ผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ ทุกคนเลยรายงานข่าวตรงกันนะ ว่า done deal Here we go นะครับ เรียบร้อยโรงเรียนผี สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวอังเดโอนาน่า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวนะครับจะเซ็นสัญญายาว 5 ปี พร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาได้อีก 1 ปีนะ แพ็กเกจค่าตัวคือ 55 ล้านยูโร เดี๋ยวต้องรอทางไซมอนสโตนนะครับว่าตัวเลขจะเป็น 55 ล้านยูโรหรือเปล่านะ คือส่วนใหญ่แล้วว่าเวลาผมเช็คเรื่องของค่าตัวค่าเหนื่อย ผมจะรอยืนยันอีกรอบนึง เป็นการปิดประตูต่อตะปูฝาโลงจากสโตน ว่า 55 ล้านยูโรจริงไหม แต่เบื้องต้นตอนนี้ข้อมูลคือเงินต้น 50 ล้านยูโร โบนัส add-on 5 ล้านยูโร โดยทางแมนยูนะครับเตรียมขอวีซ่าสำหรับโอนาน่า ในการเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา ทีนี้นะครับท่านผู้ชมผมแถมเรื่องของข้อมูลข่าวไปให้ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่ามันควรจะ here we go ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วไม่ใช่เหรอ มันควรจะข้อตกลงเรื่องของค่าตัวเนี่ยเสร็จสิ้นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วทำไมมันถึงได้ยืดเยื้อลากยาวมาถึงวันนี้ ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้การบรรลุข้อตกลงระหว่างอินเตอร์กับแมนยู มันล่าช้านะ นอกจากเรื่องของการคุยโครงสร้างดีลการชำระเงินสืบเนื่องมาจากแมนยูนั้น กระแสเงินสดในสโมสรเนี่ยน้อย ซึ่งทุกคนคงทราบเรื่องนี้กันดีอยู่แล้วนะครับจะไปทำดีลอะไรก็ตามเนี่ยต้องคุยเรื่องของโครงสร้างดีลดีๆทีนี้อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ เกิดปัญหาขึ้นกับอินเตอร์มิลานคือก่อนหน้านี้นะครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาทำท่าว่าทุกอย่างจะเสร็จลุล่วงแล้วอังเดโอนาน่าก็ไปเลี้ยงอำลากับทางทีมงานอินเตอร์ที่ร้านอาหารของฮาเวียร์ ซาเนตติถูกไหมที่มีภาพออกมา ทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันได้ แต่ทีนี้ในระหว่างที่กำลังคุยเรื่องของเอกสารการชำระเงินฝั่งอินเตอร์เกิดปัญหา คือในระหว่างที่กำลังขายโอนาน่าให้กับแมนยูใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็พยายามคุยเพื่อปิดดีลลูกากูจากเชลซีให้ได้ และเจอเรื่องที่น่าช็อกเมื่อทราบว่าลูกากูนั้นแอบไปคุยกับทีมคู่อริอย่างยูเวนตุส ใครฮานะฮะกด5มาฮะ จานลูก้าดิมาซิโอนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่ง สายตรงของฟากอิตาลีนะเกาโชเซเรียอา ของสกายอิตาเลียนะครับบอกว่าโรเมลูลูกากูแอบไปเจรจากับยูเว่ตั้งแต่ก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่อินเตอร์นะครับเตรียมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และสุดท้ายอินเตอร์ก็แพ้ไป1-0 ซึ่งจากการที่อินเตอร์นั้นทราบเรื่องนี้นะครับทำให้ ผู้อำนวยการกีฬาของฝั่งอินเตอร์ก็คือนาปีเอโร่รู้สึกว่าลูกากูเนี่ยหักหลัง ทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะพี่ตู้ อินเตอร์พยายามที่จะปิดดีลนายให้ได้ปกติสโมสรก็ไม่ใช่ทีมที่จะทุ่มเงินมหาศาลในการซื้อนักเตะแล้วช่วงนี้ นี่ก็พยายามจะขายโอนาน่าให้ได้เพื่อเอาเงินจากการขายโอนาน่าเนี่ยมาสมทบทุนซื้อนายแต่นายกลับไปคุยกับยูเว่ และแม่งต้องเป็นยูเว่ด้วยนะที่เป็นทีมคู่อริ ทำให้อินเตอร์มิลานนะครับโอ้โหวุ่นวายนะและตัดสินใจล้มเลิกความคิดที่จะดึงตัวพี่ตู้โดยใช้เวลาเพียง30วินาทีนะโทรแจ้งพี่ตู้โอ้โห30วินาทีเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานเลยนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุยอะไรกันแต่คงจะอารมณ์ประมาณว่า ผมขออนุญาต คิดว่าตัวเองเป็นเจ๊ดำ ตูดตูด ฮัลโหลตู้ไปซะไปเดี๋ยวกูถีบไงท้องไงไส้นั่นนะครับทำให้การคุยขั้นตอนสุดท้ายเรื่องของเอกสารกับแมนยูเลยกระทบไปด้วย เห็นไหมเนี่ยเขาเดือดร้อนกันหมดเลยเนี่ย รายงานข่าวจากแมตต์ลอนะครับเปิดเผยว่าอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่ตู้นั้นแอบไปคุยกับยูเว่เนื่องจากเจ้าตัวทราบว่าจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับแมนซิตี้นั่นทำให้ความตั้งใจของเขานั้นที่จะรับฟังข้อเสนอจากยูเว่มีขึ้นมาในทันทีเอาง่ายๆ น้อยใจพี่ตู้น้อยใจ แล้วก็มีการขุดบทสัมภาษณ์ของพี่ตู้นะครับเมื่อช่วง2 ปีที่แล้วนะ เขาเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดให้เลือกระหว่างยูเว่หรือเอซีมิลานอ่ะเหรอไม่เลือกไม่อย่างแน่นอน คือก่อนหน้านี้ยูเว่พยายามที่จะซื้อตัวผมนะใช่ผมโกรธเอเย่นของผมเล็กน้อย เขารู้ว่าผมไม่ต้องการคุยกับยูเว่เพราะว่าสำหรับผมที่อิตาลี บ้านของผมคืออินเตอร์มิลานเท่านั้น ประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่องของพี่ตู้นะ คือเอาตรงๆพวกกูก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมึงเลยพี่ตู้ แต่มึงทำให้ดีลของโอนาน่ามันย้ายมาแมนยูกระทบไงก็เลยต้อง พูดถึงหน่อยนะแถมไม่ให้ <laughs> ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ทอล์กสปอร์ตนะหลังจากที่แมนยูสามารถปิดดีลคว้าตัวโอนาน่าได้ ดีนเฮนเดอร์สัน จะได้รับไฟเขียวให้สามารถย้ายไปอยู่นอตติงแฮมฟอเรสต์โดยค่าตัวนะครับคาดการณ์กันว่าเบื้องต้นจะอยู่ที่ตัวเลข25ล้านปอนด์ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขอาจจะเพิ่มขึ้นอีกขึ้นอยู่กับการเจรจา ส่วนนาลักเคิร์ดของ MEN Manchester Evening News นะครับบอกว่าลูตันทาวน์ ก็ต้องการได้ตัวทอมฮีตันไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกัน โอ้โหถ้างานนี้แมนยู เท่ากับเปลี่ยนผู้รักษาประตู3คนเลยนะเพราะว่า เดคีอาก็ไม่ต่อสัญญาถูกไหมครับ ดีนเฮนเดอร์สันจะขายกับฟอเรส นะทอมฮีตัน ถ้าเกิดลูตันทาวอยากได้และแมนยูปล่อยไป แมนยูนี่ปล่อยโก3คนเลย ทีนี้ก็รอการเปิดตัวของโอนาน่าขั้นตอนต่อไปนะครับโอเคจบเรื่องของโอนาน่า ยินดีต้อนรับสู่โรงละครแห่งความฝัน เดี๋ยวค่อยพูดอีกทีนึงหลังจากที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ข่าวต่อไปนะครับมากันที่นาเพเทนเบิร์กของสกายเยอรมัน รายงานข่าวบอกว่านิวคาสเซิล กำลังเดินหน้าเพื่อขอซื้อตัว ดีซาซี่นะครับกองหลังของโมนาโก โดยทางแมนยูก็ให้ความสนใจในตัวเขาแต่แมนยูยังติดแงกอยู่ขยับไม่ได้เนื่องจาก ขึ้นอยู่กับอนาคตของแฮร์รี่แม็กควาย ทำให้ในเวลานี้นิวคาสเซิลเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวนะครับส่วนแมนยูย้ำอีกครั้งว่าจะซื้อได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับการขายนักเตะขาออก โดยทางโมนาโก กำลังรอข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับจากทางนิวคาสเซิลนะและรวมถึงแมนยูด้วย ส่วนอนาคตของสกอตแม็กโทมิเน่นะครับแมนยูก็ยืนยันว่ายังไม่มีแผนจะขายแม็กทอมออกจากทีมไป แต่หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาสโมสรพร้อมที่จะพิจารณาปล่อยลูกหม้อของทีมรายนี้ออกจากทีมไป แล้วก็จะนำเงินก้อนนั้นน่ะ ไปหา กองกลางตัวรับเข้ามา support เข้ามาเป็น backup ของคาเซมิโร่ รายงานจากทอล์กสปอร์ตนะครับเวสต์แฮม มีความสนใจในตัวของสกอตแม็กโทมิเน่ ติดปัญหาอยู่ที่แมนยูเนี่ยตั้งค่าตัวของแม็กทอมนะครับอยู่ใน rate ที่ค่อนข้างสูง ทีแรกข่าวเขาบอกว่าอยากได้40ล้านปอนด์ใช่ไหม ตัวเลขอาจจะดีดขึ้นไปอีกเป็น 50 ล้านปอนด์ ซึ่งเวสต์แฮมเองก็ต้องประเมินเหมือนกัน ถ้าเกิดจะจ่ายเงิน มหาศาลขนาดนั้นให้กับแมนยู จริงๆแล้วว่านอกจากเรื่องของแม็กโทมิเน่ที่ก็มีข่าวกับเวสต์แฮม อีกคนหนึ่งที่มีข่าวกับเวสต์แฮมคือแฮร์รี่แม็กควาย แล้วเหมือนกับว่าความสนใจที่มีต่อแม็กควายเนี่ยมีมากกว่าแม็กโทมิเน่ด้วยซ้ำ เดวิดมอยนี่เป็น FC ของแม็กควายเลยนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ มากันที่ข่าว Official เมื่อวานนี้ของสโมสรแฮร์รี่แม็กควายถูกปลดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมของแมนยูแล้ว ซึ่งแฮร์รี่แม็กควายนะครับก็ได้โพสต์ความรู้สึกของตัวเอง ผ่านทางโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของตัวเองว่า หลังจากเขาพูดคุยกับผู้จัดการทีมในวันนี้นะ เขาแจ้งผมว่าเขากำลังจะเปลี่ยนกัปตันทีม เขาก็ได้มีการอธิบายเหตุผลให้กับผมรับฟังแล้ว ส่วนตัวผมน่ะ ผิดหวังมากนะ แต่ผมก็จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ทุกครั้ง ที่ได้สวมเครื่องแบบตัวนี้ ผมอยากขอบคุณแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนสำหรับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมในช่วงเวลาที่ผมนั้นสวมปลอกแขนกัปตันทีม นับตั้งแต่ผมมาทำหน้าที่นี้เมื่อช่วง3 ปีครึ่งก่อน เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะที่ได้เป็นกัปตันทีมของแมนยู เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ผมภาคภูมิใจในอาชีพการค้าแข้ง ถือว่าเป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของฟุตบอลระดับสโมสรเลยก็ว่าได้ ผมก็ได้ทำทุกอย่างเท่าที่ตัวเองจะสามารถทำได้ไปแล้ว เพื่อช่วยให้แมนยูประสบความสำเร็จทั้งในและก็นอกสนาม สุดท้ายนี้อยากขอบคุณโอเล่กุน่าโซชา ที่มอบปลอกแขนกัปตันทีมนี้ให้กับผม และหวังว่าใครก็ตามนะ ที่รับหน้าที่นี้ต่อจากผมจะประสบความสำเร็จทุกๆอย่าง เขาจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากผมด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นความรู้สึกของแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ซึ่งทางสโมสรแมนยูก็ได้แถลงการนะขอบคุณแม็กควาย ทุกคนที่สโมสรแมนยูไนเต็ด ขอขอบคุณแฮร์รี่แม็กควายสำหรับการทำหน้าที่กัปตันทีมตลอด 3 ปีกว่าๆที่ผ่านมา ผู้จัดการทีมจะทำการประกาศแต่งตั้งกัปตันทีมคนใหม่ในอีกไม่ช้าหลังจากนี้ แล้วก็ต้องไปพูดคุยกับผู้เล่นภายในทีม ซึ่งก็ต้องยืนยันจากคำพูดของเทนฮากนะครับว่าเทนฮากจะไม่ใช้ระบบให้ ทุกคนในห้องแต่งตัวโหวตว่าจะให้ใครเป็นนะ ตัวเองก็คือเทนฮากจะเป็นคนเลือกเอง ตัวเต็งคือบรูโน่แฟร์นันนะครับที่เป็นเต็งหนึ่งเต็งสองคือลาเฟลวาราน ซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นบรูโน่แฟร์นันนะ กัปตันทีมคนต่อไปของแมนยูซึ่งถือว่าเป็นการเปิดยุคใหม่ด้วย เปลี่ยนผู้รักษาประตู เปลี่ยนกัปตันทีมด้วย พร้อมกันนะในซัมเมอร์เดียว รายงานจากสกายสปอร์ตนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ด จะทำการติดต่อกับแมนยูอย่างจริงจัง ถึงโอกาสในการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กควายนะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบสัญญายืมตัวหรือว่า จ่ายค่าตัวเซ็นมาอย่างถาวรเลย แต่ปัญหาคือตอนนี้ค่าเหนื่อยที่สูงมากของแฮร์รี่แม็กควายเกือบ 200,000 ปอนด์เนี่ยเป็นอุปสรรคในการเจรจา โดยทางสกายนะครับอัปเดตเพิ่มเติมอีกว่าแฮร์รี่แม็กควาย ได้เริ่มพิจารณาถึงทางเลือกการย้ายทีมอย่างจริงจัง หลังถูกเทนฮากริบปลอกแขนกัปตันทีมคืน ทีแรกก็มีข่าวจากเทเลกราฟของไมค์แมดการ์ดนะครับ tier 2ว่า เวสต์แฮมสนใจในตัวของแม็กควายแต่ดูเหมือนกับว่านักเตะก็คือแม็กควายมีความสุข แล้วก็ happy ดี เชื่อมั่นว่าตัวเองจะสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ทีนี้ พอปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ย โดนลิฟไปตัวเองถูกปลดใช่ไหม อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้แน่นอนว่าก็คง fail นะ ก็คงเสียใจสำหรับแม็กควายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ทำยังไงได้ล่ะช่วงหลังมานี้แม็กควายนอกจากฟอร์มการเล่นไม่ดีแล้ว ตัวของเขานั้นยัง ไม่ได้เป็นตัวจริงอีก ถูกไหมครับ กัปตันทีม อยู่บนซุ้มม้านั่งสำรองแค่นี้มันก็แปลกแล้วอ่ะท่านผู้ชมครับหลังจากที่แมนยูสามารถปิดดีลอังเดโอนาน่าได้หลายๆคนก็คิดว่าสถานีต่อไปจะเป็นดีลของกองหน้าตัวเป้าหรือเปล่า ทางโรมาโน่นะครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าดีลต่อไป จะเป็นดีลที่มาก่อน ลาสมุดฮอยลุนนะหรือว่าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าอ้าว โรมาโน่ spoil แบบนี้ ซูซูกิหรือเปล่า <laughs> หรือว่าโซฟิยานอัมราบัต ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คือผมอ่ะ อยากให้รีบขยับกองหน้าตัวเป้าไง หลายคนอาจจะบ่นโอ้โหอาร์มกูดู มึงเนี่ยที่ช่องตัวเองหรือว่าไป ไลฟ์ที่ช่องไหนก็ตามเนี่ยดูจะเป็นห่วงเหลือเกินนะกองหน้าตัวเป้า ไม่ให้เป็นห่วงได้ยังไงครับ จากชุดผู้เล่นที่มีอยู่นะโอ้โห ผมนี่หัวจะปวดเลย ยังไงก็ต้องเซ็นกองหน้าตัวเป้าอ่ะ ยิ่งถ้าเกิดได้มาเร็วเนี่ยมันจะมีผลต่อการเขาเรียกว่ามาปรับตัวมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะถ้าเกิดได้มาเร็วอ่ะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันว่าแมนยู ทำดีลช่วงนี้ก็โหนานมากอย่างโอนาน่าเนี่ยยัง delay มาหลายสัปดาห์เลยถูกไหมครับ ดูซานวลาโฮวิชนะครับกองหน้าตัวท็อปที่ผมอยากให้แมนยูเซ็นมานะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว ดูแนวโน้ม จะต้องย้ายจากยูเว่นี่สูงมากแล้วก็มีโอกาสไปปารีสแซงต์แชร์แมงสำหรับดูซานวลาโฮวิช แต่แมนยูไม่ได้สนใจดูซานนะครับเขาดูจะไม่ใช่สเปคของเอริกเทนฮาก เพราะว่าเทนฮากอยากได้ลาสมุทฮอยลุน รายงานจากรอรี่วิทเวลนะครับผู้สื่อข่าว tier 1สายตรงสโมสรของ The Athletic UK เปิดเผยว่าแมนยู เตรียมรุดหน้านะครับเจรจา เพื่อคว้าตัวลาสมุทฮอยลุนมาร่วมทีมให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามหาทางปล่อยนักเตะ บางส่วนอ่อยทีมไปนะครับเพื่อระดมทุน นักเตะที่มีข่าวว่า เตรียมตัวถูกปล่อยตัวจากทีมไปนะอาทิเช่นเฟร็ดอีลังกาดอนนี่ฟานเดอเบก และรวมถึง แฮร์รี่แม็กควายแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ด้วยที่ก็อยู่ในข่าย จะสามารถทำเงินให้กับแมนยูได้ ส่วนเจดอนซานโชนะครับดูจะเป็นคนที่ย้ายยากที่สุดเพราะว่า ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในทีมตอนนี้ แรดฟอร์ดยังไม่ต่อสัญญานะดังนั้นค่าเหนื่อยแพงสุดยังคงเป็นซานโชนะครับ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ค่าเหนื่อยแพงแล้วก็เทนฮากอ่ะคือตอนนี้ยังไม่สามารถเสริม ตำแหน่งตัวรุกกองหน้าเข้ามาร่วมทีมได้เลยแล้วต่อให้สมมตินะเซ็นกองหน้าตัวเป้ามาได้โอกาสที่ซานโชจะได้อยู่ต่อก็ยังมีอยู่ดีนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องคงเรื่องของ squad อ่ะ อย่างน้อยๆซานโชเล่นปีกซ้ายปีกขวาหรือแม้กระทั่งหุบเข้าในมาเล่นเป็นเบอร์10ได้คือประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างเยอะดังนั้นก็เลยไม่แปลกที่เทนฮากจะลองให้โอกาสอีก1ปีสำหรับเดอะปรับตัวนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดได้อยู่ต่อมึงจะปรับตัวได้ในปีนี้หรือไม่ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับฝากกดติดตาม ให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ สิ่งที่มันสำคัญที่สุด คือการหากองหน้าตัวเป้าที่มีความเก่งกาจนะครับในการเขาเรียกว่าเคลื่อนที่นะในกรอบเขตโทษ เข้ามาช่วยเรื่องของจำนวนประตูหน่อย ไอ้ครั้นเราจะไป คาดหวังกับแรดฟอร์ดคนเดียวเนี่ยโอ้โห เกิดช่วงไหนอุบิเหตุเล่นไม่ออก ขยับไม่ได้เจ็บขึ้นมาฟอร์มตกอะไรเงี้ย บรรลัยแน่นอนนะครับสำหรับแนวรุกแดน3ของแมนยูนะ ดังนั้นกองหน้าตัวเป้า ต้องเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมให้ได้ เดี๋ยวรอตามข่าวกันต่อนะครับว่าคนคนนั้นจะเป็นลาสมุทฮอยลุน จริงๆหรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นตัวเลือกรองลงมาอย่างโคโลมัวนี่ก็อยู่ในข่ายเหมือนกัน คอยว่ากันพรุ่งนี้ต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บๆ Here we go ยินดีต้อนรับอังเดโอนาน่า